นั่นไงตาแก่นั่น
เอ๊ะเฮ้ย เราจะหนีคุณปู่ยังไงอุ้ยอุ้ยดูคุณปู่ดิดูคุณปู่อะไรนะ
อุ้ยเธอตรงนี้มีน็อต ตรงนี้มีน็อตด้วยเธอ
โอเคโอเค
ปึ๊บ
อุ้ย เธอเขาตก
อุ้ยเธอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรตีไม่เห็น เขาลงมาได้
ชี้ไม่เห็นชี้ไม่เห็น โอเค
เหมือนปูแม็กเลย
เออ เราต้องหนีคุณปู่ไปเที่ยวตอนกลางคืนนะเธอ คุณปู่เราอะหัวโบราณไงไม่ค่อยฟังเราหรอก
โอ้โห อ๋อ
เออคุณปู่ก็จะแบบอันนี้เราเนี่ย
ใช่เขาจะเป็นห่วงเราเกิน
เดี๋ยว อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อ๋อจะเปิดทันทางให้เราไปได้นะเธอ
โอ้บ้านเราไฮเทคเหมือนกันเนาะ
จริง แล้วคุณปู่ทำไมต้องสร้างด่านอะไรเยอะแยะด้วยอุ้ย
โอ้ยนะ
อ่าตายเลยโอเคไม่เป็นไร แหวะ
อ้าว
รีบกระโดดโพดมา ชึบชึบ โอเค
อ่า
พอดีว่าขาสั้นน่ะก็เลยล้มบ่อยหน่อย อ๋อตอนนี้เราก็เดินทางที่จะหนีคุณปู่มาได้ 25% แล้วว้าย
อุ้ย
แกจะไปไหนอะหลานเดียว
เออ
ไงดีอะทำไงอะ
ปิดประตูไว้เถอะ
นี่ต้องวิ่งไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้โห
แน่จริงก็ตามผมมาสิคุณปู่แล้วอุ้ยต้องมีตดต้องมี
โอ้โห
texture ตดต้องมี texture ตด คุณปู่ก็ตามมาสิแน่จริงอ่ะ แกจะไปไหนไอ้ดื้อแกจะไปไหนไอ้ดื้อไอ้ดื้อแกจะไปไหนไอ้ดื้อไอ้ดื้อโอ้ยคุณปู่บอกเลยไอ้คุณปู่
มันมาแล้ว
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไปไป
ก็เรียกว่าจะเก่งจริง อ๋อ
เออไม่เจ๋งนี่
ถ้าเราเอากระดาษลังมาต่อกันหรือเปล่า
นี่อะไรเนี่ย
drop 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 ปึ้ง โอเค แล้วก็กล่องนี้มา มันวางซ้อนกันได้ไหม
อ่า
อ๋อ อึ๊บ โอเค มา
อ๋อนี่ไง
เรียบร้อยอันนี้ก็ต้องต่อกันอีก
โอ้สบาย
ถูก ต่อเยอะมากมา
โอ้โห
จริงก็แค่2อันก็เหลือเฟือแล้วนะ อึ๊บ
ใช่
หรือเปล่า
<laughs> เธอเตี้ย
เอ๊บ เอออย่าดูถูกนะอุ้ยทางนี้แหละเราจะได้ออกไปข้างนอกสักที
อ่า <laughs> อุ้ย
โอเคต้องเก็บน็อตมาด้วยนะ
นี่มีกุญแจ โอเค
เอ๊ะ แปลก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ๆเนี่ยจะจับแกได้แล้วไอ้เด็กนี่จะจับแกได้แล้ว
มาอีกแล้ว
ก็มาสิคุณลุง
มาอีกแล้ว เปิด เปิดเออ
ดูบ่นเยอะแยะมากเลยตาแก่นี่ อุ้ย
โอ้
นี่ไงเรามีทางที่จะทำให้เราหนีไปได้แล้วเธอ
โห
มา โอ้โหในนี้บ้านคนหรืออะไรอ่ะ
การเที่ยวก็คือโอ้โห นี่มันขี้อันนี้เธอ
คือเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงออกไปไหนไม่ได้เลยเพราะมันมีอย่างนี้ไง
เออ
คือแค่จะหนีเที่ยวเองอ่ะผมแค่จะหนีเที่ยวไปเล่นสไลเดอร์กับเพื่อนในตอนเวลา 2 ทุ่มเองทำไมคุณปู่ถึงต้องห้ามเราด้วย
ต่อเนี่ย
งงมากเลยเราต้องตายอ่ะเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้
อ้าว อ๋อ
ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม คุณปู่ถึงไม่ให้เราไปเที่ยวอ๋อ
เฮ้ยผิดทางเลย
<laughs> แล้วมากันด้วยกันเวอร์
<laughs>
อึ๊บ
แบบเออ
มีเพื่อนที่จะหนีเที่ยวเหมือนเราเหมือนกัน
อ๋อ
อุ๊ย
มาทางเดียวกันนะเนี่ย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ชึบชึบ เอ๋
ปู่เลี้ยงตัวอะไรไว้เนี่ย
คุณปู่เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปู่
ยิงมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ปู่นี่
ปู่เหรอ
เออเออ
โอ้ยโอ้ยปูปูปูตัวอะไรปูปู
ปู่ ปู่
ปู ผมแค่ได้หนีเที่ยวเองปู
แต่โอ้โห
โหปู่นะกลัวมากแล้วปู่พูดอะไรวะ
โอ้ โห
อะไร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 สี่ไหม
ชีวิต
นี่ที่นี่มีลิฟต์อัตโนมัติด้วยนะบอกเลยว่าบ้านเราไม่ธรรมดา
เอาเหี้ย
เรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อยมาแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกไปจากที่นี่
เออ
คือเหนื่อยจริง วงกลมเหรอ circle circle pay put to circle อันนี้คืออะไรให้เราทำอะไร เอาวงกลมมาใส่
โอเค
ปึ้ง
อ่า
เหมือนเอามาต่อนะทุกคนเป็นปริศนาของเรานั่นเอง ปึ้ง
น่ารักเวอร์
จริง แล้วก็มาใส่ตรงนี้หนึ่งปึ้งเรียบร้อยประตูเปิดแล้ว
อ่า
อุ้ย นี่แหละประตูบานที่เราจะได้ออกไปจากที่นี่ โอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ย อันนี้มันบ้านคนหรืออะไร
ไป
งงมาก
คือ นึกว่าดูออกกี้อยู่ เอาเหี้ย
<laughs> แล้วเหมือน โอ้ย ได้แค่นี้ง่ายๆบอกเลย ปู่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก easy อ่ะ
ผิว
โคตรจะชิวอ่ะ อันนี้คือเอาไม้มาต่อเหรอ
อ่า
<laughs> ใจเย็นนะ
เอาต้องยังไม่ต่อแล้วนะ ไหนเอาไว้
เธอเราต้องสังเกตนี่ไงเนี่ยวางไว้ตรงพื้นเนี่ย
อ๋อ
เราต้องสังเกตสิ่งรอบข้างนะอุ้ยไม้ตกชิบหายแล้ว อ่ะยังมีอีกเยอะแยะเลย
เอา นี่
อ่า
อ๋อมันหยิบไปอันเดียวก็ได้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เก็บเก็บไปเอา
โอเค เปิง
เย่
เรียบร้อย จริงๆแล้วคุณปู่อาจจะอยากให้เราออกไปเที่ยวได้ก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่เขาอยากให้เรามีแบบว่า
ใช่
มีความรู้สึกว่าต้องมีความพยายามที่จะออกไปใช่
challenge หน่อย
อุ๊ยปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อ ประตูเราก็ขี่รถได้ด้วยเหรอ
ว้าว
อูอู ฮะ อันนั้นคืออะไรอ่ะหมุนเนาะ
คืออะไรเนี่ย คืออะไรอะ
แล้วจะขับรถไปยังไง
โอ้ยเธอเราไม่ต้องขับเออ อ่านี่เธอเขารู้ละเธอรู้ละ โดดนี่เอ
อ่า
อล่วงเลย
โอ้ยคือกิ้งตีลังกาเวอร์
<laughs> ล่วงเลย เออ
อ่ะ เนี่ยมันเขาตีลังกาทำไงอ่ะ
เอา อ๋อ
ต้องทำไงอ่ะ
เออ มันต้องกระโดดไปเรื่อยๆเธออย่าให้ตกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคเก็ตละ
ใช่
อ๋อ คือตัวเขาเล็กหรืออะไรเธอ
<laughs>
มันยากมากเลย
ใช่ตัวกันนิดเดียว
อ่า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 วู้ได้แล้ว วู้โคตรง่าย
<laughs>
มาเธออยู่ไหนละ
เขาอยู่หน้าๆเนี่ยเธอ
เธอลงมาใต้ห้องใต้ดินยัง
ลงมาแล้วครับเธอ
เอาไปเก็บนอนก่อนโอเคต้องไปเก็บนอน
ใช่
ไม่เธออยู่ในท่อระบายน้ำยัง
อยู่แล้วครับเธอ
โอเค
เขาวิ่งมาแล้วอะ เธอต้องไปกดไอ้ปุ่มมันนั้นด้วยอะปุ่มตรงโต๊ะกดน้ำอะ
อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋ออยู่กับวิ่งเร็วขึ้นมาอ๋อโดบโดบ
โดบโดบ <laughs>
โดบเป๊ปซี่โอเค ปึ้ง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 เออเออ
เออเออ <laughs>
อึ๊บ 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 เรียบร้อยอุ้ยไม่เรียบร้อยสิยังมีอีก
<laughs>
เรียบร้อยอุ้ยเออเลอ
ไป เออ
มาใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วที่เราจะได้ออกไปเที่ยวจากที่นี่
<laughs>
มาเรียบร้อยอุ้ยอยู่ในไหนเนี่ย อู้
เอา
กูจะบ้ากับปู่ตัวเอง
โอ้โห ปู่มึงเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
อาบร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 า
<laughs> มันโดดด้วยโอ้ย โอ้ยเจ็บ
มาดิปู่ นี่หลบได้หลบได้ก็มาสิก็มา
อ่านี่หลบได้ด้วย
สิหลบได้นะ เก่งนะ มาดิมาดินี่หลบได้หลบได้หลบได้
เออ
ยังไงยังไงยังไง ถ้าปู่จะทำอย่างนี้ถ้าปู่จะทำอย่างนี้หลบได้นะหลบได้นะ ก็มาดิครับปู่ผมแค่ขอออกจากบ้านแป๊บเดียวเองทำไมปู่ถึงไม่ให้ผมออกจากบ้านล่ะฮะก็มาสิก็มาสิ
เอ็นปู่หรือบับเบิ้ลบี เออ
เบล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  ปู่ตายอย่างนี้เลยเหรอง่ายไปปะ
ปู่แตก
แตกหนึ่งสวยพี่สวย อุ้ย อันนี้คือ เราจะเดินทางโดยเรือเหรอ
นั่นน่ะสิ คือเราจะไปไหนนะ
ในที่สุด <laughs> โอ้โหเยี่ยม เรือติดเจ็ตสกี
โอ้โห ติดตดบ้างนะ
คุณชนะ
เอ
เย่อย่างสุดท้ายเราก็ชนะคุณปู่ออกมาได้ปู
๊ เอ๊
คือเรียกว่าปู่จะเจ๋งจริงอ่ะจริงๆก็ตัวแค่เนี้ย
เออตัวแค่เนี้ย
ถูกโอเคนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อนกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เหยียบก็ตายแหละ